สวัสดีค่ะ มาดูหิมะนะคะ หิมะหลังจากที่ตกเมื่อคืน เมื่อคืนหิมะตก เรามาดูบรรยากาศตอนตอนสายๆกันนะคะ ตกไม่มาก ตกน้อย แต่ว่ามันสวย เวลาแดดออกแล้วมันจะสวยมาก ขาวโพลนไปทั้งเมือง นี่ถ่ายหลังบ้าน ลงมาถ่ายหลังบ้าน แล้วมันดูให้มาดู ดูหิมะหลังบ้าน แล้วแดดออกเนี่ยมันจะขึ้นประกายแวววับนะ สวย สวย ชอบ ส่วนตัวนี่ชอบ ที่เดนมาร์กนะคะ เมื่อคืนหิมะตก ตกไม่เยอะ ตกน้อย วันนี้อากาศลบสอง ออกมาถ้ามาอยู่ข้างนอกนานๆนี่ก็หนาวอยู่ มือนี่เจ็บปวด เจ็บมือไปหมด เนี่ยดูที่ที่ตามตามต้นไม้นะคะ เนี่ยเห็นไหมสวยสวยไหม สวยไหมคะ เห็นไหม สวยมาก ชอบชอบมาเดินดูแบบนี้เลยเวลาหิมะตกแล้วชอบมาเดินดู เพราะว่ามันสวย ยิ่งแดดออกเนี่ยโอ้ดูแล้วมันสวยมาก สวยไหมคะ สวยไหม สวยใช่ไหมคะ สวยนะ ใครว่าสวยมั่งเอ่ย ไม่ค่อยได้ตกนะเดี๋ยวนี้อากาศโลกร้อนโลกร้อน หิมะไม่ค่อยตก ปีที่แล้วไม่ไม่มีหิมะปีที่แล้ว ตกนิดเดียวแค่หน แต่ปีนี้ตกหลายอยู่สามสี่หนแล้ว เดี๋ยวไปดูหลังบ้าน เดินดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ แดดจ้าเลย แดดจ้าแต่ก็หนาว <laughs> ลบสอง ไม่ใช่ว่ามีแดดแล้วจะร้อนนะคะ มีแดดแต่ก็หนาว อุ๊บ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 ลมลม ใส่รองเท้าบูทมาเดิน ใครมีน้ำแดงส่งมาให้หน่อย มีน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวกินกับน้ำ เดี๋ยวปั้น หิมะเป็นน้ำแข็งปั้นแล้วก็น้ำแดงราด น่าอร่อยนะ ก็เรียกน้ำแข็งใสอ่ะ หิมะกินไม่ได้นะคะ ดูเพื่อความสวยงามได้ แต่เอามากินไม่ได้ มาดูมาดูต้นในสาระแหน่กัน ปลูกสาระแหน่ไว้ มาดูกันนะคะ หิมะเต็มเลย ต้นสาระแหน่ โอ้โห นี่สาระแหน่เห็นไหมคะ หิมะคลุม แต่ดีมันไม่ตายสาระแหน่ หน้าหนาวก็ไม่ตายนะคะ ถ้าเป็นผักอื่นนี่ตายหมด สาระแหน่นี่ทน ทนมาก โอ้มีนกบิน เห็นไหม นก นกอะไรเขาเรียก ตัวใหญ่ นกนางนวลนะเดี๋ยวเดินออกทางนี้ดีกว่านะ แล้วก็ได้ไปออกทางโน้น เพราะว่าตรงนี้มันจะมีนั่นอยู่ มีลวด มีลวด อ่า ลวดสายไฟ เพราะว่ามีม้าค่ะ ก็เลยเอากั้น กั้นเชือก กั้นลวดสายไฟไว้ อย่าให้ม้ามันออก ออกไปข้างนอก เวลาปล่อยมากินหญ้า ใครอยากมาเล่นหิมะมั่งเอ่ย มาได้นะคะ แต่ต้องมาหน้าหนาวนะคะจะเล่นหิมะ ถ้ามาหน้าร้อนนะไม่มีหิมะให้เล่น หน้าหนาวบางปีก็ไม่มีนะคะ ถ้าโชคดีก็โอ้ได้ดูอยู่ แต่ถ้ามาแล้วโชคร้ายก็หิมะไม่ตกให้เราดู เพราะช่วงตอนนี้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ตกทุกปี แต่ปี ช่วงหลังเนี่ยตกมั่งไม่ตกมั่ง บางปีก็ไม่ตก บางปีก็ตก แถวตรงนี้จะมีต้นเชอร์รี่ต้นแอปเปิลเยอะหลายต้นอยู่ เดี๋ยวไว้หน้า หน้าร้อนจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ลูกโตโต แต่เป็นคนไม่ชอบกินแอปเปิลค่ะ ปล่อยให้หล่นเต็มใต้โคน ไม่กิน แต่ถ้าเชอร์รี่ชอบอยู่ เชอร์รี่ก็ชอบ แต่ว่าสตรอเบอรี่ก็ไม่ชอบ ชอบแต่เชอร์รี่อยู่ สตรอเบอรี่ก็ไม่ไม่ชอบกิน แต่เชอร์รี่นี่ชอบ แอปเปิลนี่ไม่เอาเลย หลายต้น เต็มเต็มหล่นเต็ม บางทีก็เก็บไป ทำปุ๋ยใส่ ใส่ผัก นี่ก็เก็บไปใส่กะละมังอยู่กะละมังใบใหญ่อยู่ แล้วก็เอาไว้ทำปุ๋ย ช่วงช่วงเวลาเราปลูกผักอะ พามาเดินดูเรื่อยๆค่ะ แล้วตรงนี้ต้องลอดต้องลอดสายสลิงสายลวดที่ว่าเอาให้มา กั้นมาไว้ <laughs> หมาเห็นมันเห่า <laughs> หมาเห่าหมามันเห็น เออลอดหน่อยลอดลอดลอดอึ๊บ เป็นลานกว้างเลย ตรงนี้เป็นใน สนามหญ้าไว้ให้ม้ามาเดินกินหญ้า หน้า summer แล้วก็มีฝั่งโน้นก็ ปลูกหญ้าให้ม้า แล้วก็มีที่ปลูกผักด้วยตรงนี้ เดี๋ยวหน้า summer แล้วก็ได้เดือนมีนาก็ได้เริ่ม เริ่มปลูก ไม่ใช่เริ่มปลูกเริ่ม ทำ ทำที่ไว้ ไกลๆโน้นจะมีไอ้ จะมีกังหันลมอยู่สามตัว นี่ก็มีม้า ม้าออกมา เดินเล่นข้างนอกนะ มีม้าสองตัว สงสัยหิวแล้วมั้ง เนี่ยมือเริ่มเย็นแล้ว ออกมานานแล้วมือเริ่มเย็นแล้ว จะได้ได้กลับเข้าบ้านอยู่ นี่นี่ลวด ลวดสายไฟ กันไว้แม่ม้าออกมาข้างนอก อันตรายเหมือนกัน แต่ช่วงนี้สงสัยจะไม่ได้เสียบไว้ ดูท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าสดใสดีนะคะ มีแดด รถพยาบาล ไปรับคนไข้สงสัย โอ้ย ปวดมือเจ็บมือแล้วนะคะ เข้าบ้านก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมเข้ามาดู นะคะ เราจะ สวัสดีค่ะ